เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึง4แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็ขอเอาใจวัยรุ่นสายซิ่งนะคะ ใครอยากได้กระบะจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้จริงๆนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับเจ้า Isuzu D-Max นะคะ 2.5Z นะคะ เป็นตัว Cab นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมใช้มือเดียว ได้รถปี 2014 นะคะ ราคาเพียง 410,000 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไปเลยราคานี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เนี่ยค่ะใครอยากได้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบรับรองได้ความคุ้มค่านะคะ ความประหยัดนะคะแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนอยากได้รถกระบะราคาถูกไว้ทำมาหากินไว้ต่อยอด หรือว่าจะเอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานนะคะ เป็นรถที่ราคาแค่ 410,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เท่านั้นสำหรับที่ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมความสวยความเดิมนะคะคันนี้นะคะที่น่าสนใจเลยไมล์วิ่งไปแค่ 150,000 กิโลนะคะซึ่งเป็นไมล์แท้แล้วก็ไมล์เดิมไม่มีเขี่ยไมล์แน่นอน และที่สำคัญรถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ ไปดูความสวยความเดิมนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นโคมไฟเดิมๆนะคะ เป็นโคมไฟที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ เป็นของแท้จาก standard โรงงาน เป็นไฟตาลูกแก้วมาพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะคะ และไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้ ในส่วนของไฟ daytime นะคะ ก็มีมาให้นะคะสำหรับโฉมนี้เพราะว่าเป็นตัว Z โฉมปี 2014 เจ้าของเดิมนะคะ ใช้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ คันนี้ทะเบียนรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้รถจากบริษัทเพชรยนต์ไปต้องเป็นรถทะเบียนกรุงเทพเท่านั้นนะคะ แต่เราจะได้ทะเบียนใหม่นั่นเองเนาะโอเคเลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ที่จะได้รถราคาถูกๆนะคะ สภาพสวยๆนะคะ เกรด A แบบนี้ และที่สำคัญไม่ชนหนักแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ มาดูความสวยจุดต่อมาเลยนะคะ รถคันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ ขนาด 5 แฉกนะคะ สกรู 6 รูนะคะ ได้แม็กขอบ 18 ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 3 นะคะ เป็นดอกยางที่ยังลึกๆอยู่เลยนะคะสำหรับดอกยางใช้งานได้อีกปี 2 ปีเลยนะคะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ยังไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ ก็เอาไปใช้งานต่อได้เลย ในส่วนตัวของใต้ซุ้มล้อนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะซูมให้ดู ใต้ซุ้มล้อนะคะ ก็จะมีการโหลดลงนิดนึง อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะคะในคลิปนะ คือคุณลูกค้าคนไหนที่ต้องการรถที่แบบว่าจัดทรงไปแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็เจ้าของเดิมได้ติดสติกเกอร์นะคะ คาดข้างประตูทั้งสองฝั่งมาเลยนะคะ ก็ได้เท่ๆนะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋นะคะสำหรับรถคันนี้ไปอีกเลยนะคะ หล่อเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้รถสภาพเดิมๆนะคะ สีดำนี้บอกเลยก่อนเลยว่าเป็นสีดำเดิมโรงงานนะคะ ยังไม่ได้มีการกลับสีไม่มีการเปลี่ยนเล่มแน่นอน นะคะคุณลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอน ในส่วนตัวของ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มตัวนี้นะคะ ขนาด 60 รอบคันนะคะ ขนาด 60 รอบคัน แต่ว่าด้านหน้านะคะ บานด้านหน้าเจ้าของเดิมติด 40 มานะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ ก็เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ ที่เปิดนะคะเจ้าของเดิมติดกันรอยนะคะ โครเมียมมาให้นะคะ แต่ว่าเป็นตัวเปิดที่เป็น standard จากโรงงานมานะคะ เป็นสีดำเป็นรถที่คุ้มค่านะคะ รีบเลยนะคะ FC คนไหนเห็นคันนี้แล้วนะคะจัดทรงสีสวยหล่อๆแบบนี้นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของก็รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เบอร์ 094-298-7766 นะคะ เบอร์นี้ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนนะคะ มาชมจุดต่อไปเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความเดิมของ liner แล้วก็โครงสร้างนะคะเดิมๆของด้านหลังนะคะ ไปชมกันเลย มาดูความสวยนะคะ จุดต่อมาเลยนะคะสำหรับ liner นะคะ คุณลูกค้านะคะ สังเกตจาก liner เลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยบรรทุกเลยนะคะ liner ค่อนข้างสภาพสมบูรณ์แบบมากนะคะ เป็นของโลโก้ D-Max นะคะ X Series นะคะ อันนี้เป็นของรุ่นของที่ติดมาจากป้ายแดงเลยนะคะ เป็นของที่มากับรถเลยนะคะ เราไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆเลยนะคะ สังเกตจากน็อตฝากระโปรงนะคะ จะไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่ที่เดิมนะคะ ในส่วนตัวของ รายละเอียดต่างๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ คือรถสภาพน่าใช้งานจริงๆนะคะ คันนี้สวยจริงๆกริบ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าได้ความคุ้มค่าในราคาแค่ 410,000 บาท นะคะ ไฟท้ายนะคะ ใช้งานได้ปกติ ดวงไฟตาที่ 3 ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงกล้องมองถอย กล้องมองถอยถึงจะเป็นรถปี 2014 แต่ว่ายังชัดอยู่เลยนะคะยังชัดอยู่เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รวมไปถึง เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยที่เขาใส่จัดทรงมานะคะ ก็คือเจ้าของเดิมนะคะ ใส่มาให้แล้วพูดง่ายว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอน แล้วก็ใส่ท่อนะคะ ปลายลั่นมานิดนึง แต่ว่าไม่ได้ดังมากเท่าไหร่นะคะ ใครที่สนใจแล้วก็อยากให้น้องจ๊ะจ๋า present ตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือ Line แอดเข้ามานะคะ ถามข้อมูลส่วนตัวกับน้องจ๊ะจ๋าโดยตรงได้เลยนะคะมีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามแน่นอน เพราะว่ารถของเราสวยทุกคันเดิมทุกคันนะคะ ถ้าไม่เดิมไม่รับเข้านะคะ ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ ตรงแคสซีนะคะ ก็มีโหลดเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็น่าจะถูกใจวัยรุ่นหลาย ๆ คนนะคะสำหรับคนไหนที่ชอบรถจัดทรงทรงยีราฟแคระแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ไปเปลืองตังค์ที่จะทำเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้งานต่อยอดได้เลย นี่ภายใน คุณลูกค้าสังเกตจากภายในนะคะ นี่คือรถปี 2014 นะคะ ไมล์150,000สภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ ก็คือสังเกตจากแผงประตูนะคะ ด้านในด้านข้างนะคะ ความสวยความใหม่ของสีครีมนะคะ ตัดกับสีดำตรงกลาง นะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัว เซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกต่างๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยสภาพเดิมไม่มีชำรุดไม่มีเสื่อมสภาพ แต่ตัวนี้นะคะเป็นปี 2014 ยังไม่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะยังเป็นพวงมาลัยเดิมๆอยู่ แต่ว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ แล้วก็มีแอร์แบบอนาล็อกนะคะ มาพร้อมเกียร์ 5 speed นะคะเองนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วมาดูความสวยงามนะคะ จุดต่อมาก็คือตัวเบาะนะคะ คุณลูกค้าเบาะตัวนี้นะคะ ได้เป็นเบาะไหมพรมกำมะหยี่ ซึ่งเป็นเบาะ standard จากโรงงานนะคะ สังเกตความสวยงามนะคะ ก็คือค่อนข้างจะใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ช้ำเลย ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยุ่ยนะคะ สังเกตตัวเบาะเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะสีครีมนะคะ โทนเดียวกันกับแผงประตูนะคะ headroom สะอาดสะอ้านนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ อันนี้คือให้เห็นกล้องสดนะคะ คุณลูกค้านะ สวยมากคันนี้นะคะ เอาใจวัยรุ่นไปเลยคนไหนเป็น FC แฟนคลับน้องจ๊ะจ๋านะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ในตัว cab นะคะ ได้ในส่วนของเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะถุงเครื่องมือแม่แรงล้ออะไหล่ต่างๆนะคะ มีให้หมดครบทุกอย่างเลยนะคะ รถทุกคันที่น้องจ๋ารีวิว คุณลูกค้าได้ความคุ้มค่าจัดเต็มจัดหนักแน่นอนนะคะ จะออกรถฟรีดาวน์หรือจะซื้อสดนะคะคันนี้ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดดูนะคะ น้องก็จะรีวิวไว้วันที่ 4 นะคะ เดือน 8 เวลา 18 นาฬิกานะคะ วันนี้นะคะ น้องจ๋าจะลงคลิปไว้เวลา 18 นาฬิกานะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจคันนี้รายได้อยู่ที่ 16,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำหรือใครมีเครดิตสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเช่าซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะสามารถรับรถกลับภายในวันได้นะคะ ใครมีเครดิตดีนะคะ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเงื่อนไขพิเศษนะคะของทางบริษัทเรานะคะ มีให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยความเดิมของห้องเครื่องยนต์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพามาชมห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้น้องจ๋าได้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่วิ่งไปเพียง 150,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วเครื่องยนต์ก็ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะเป็นเครื่อง 2.5 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคุณลูกค้าดูชัดๆเลยนะคะคานหน้าเดิมนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับแน่นอนนะคะน็อตไม่มีรอยถอดนะคะ แน่นๆกริบๆเหมือนเดิมนะคะ ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบก็เหมือนว่ารถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ไม่ได้ตกแต่งแก้ไขกับเรื่องโครงสร้างนะคะ body หรือว่าตัวห้องเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าติดใส่ปลายท่อลั่นมาแค่นั้นเอง แต่เครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ body รถเดิมทั้งคันนะคะ เดิมทั้งคันนี่รับประกันเลยคานน็อตด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ อยู่จุดเดิมทั้งหมดเลยนะคะ คานด้านหน้าคานยึดหม้อน้ำนะคะ ต่างๆนะคะ รายละเอียดต่างๆ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ตรงนี้นะคะมก.คำเตือนต่างๆ อยู่ครบทั้งหมดรวมไปถึงแผ่นเพจนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เวลาดูรถมือสองนะคะ คุณลูกค้าน้องก็จะไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ ได้คุณภาพได้ความคุ้มค่า ได้รถราคาถูก ได้รถสภาพดี มีวารันตีให้ทุกคันนะคะ วันนี้น้องก็จ๋าก็ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ จัดทรงสวยๆแบบนี้ราคาถูกฟรีดาวน์นะคะ คนมีเครดิตขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ ถือว่าคุ้ม ใครคิดว่าคุ้มนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กระแทกไลค์มาเลยนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนหรือว่าใครที่รู้จักสนใจรถราคาประมาณนี้ แล้วได้รถสวยๆจัดทรงเท่ๆนะคะ วันนี้น้องจ๋าไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอนเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจโทร 094-298-7766 เบอร์น้องจ๋าสายตรงนะคะ น้องจ๋าดูแลลูกค้าเองทุกเคสนะคะ บริการลูกค้าเองด้วยตัวของน้องจ๋าเองทุกเคสเลยนะคะ ใครมาหาน้องจ๋าไม่มีผิดหวังนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ